สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้จะเป็นวรรณกรรมเยาวชนอมตะนะครับที่มีชื่อว่า โมโม่ เล่มนี้เขียนโดยคุณมิคาเอล เอนเดที่เป็นนักเขียนชาวเยอรมันครับ ก็ถูกแปลโดยคุณ ชินณรงค์ เนียวกุล เล่มนี้ครับ ถูกพิมพ์ซ้ำมากว่า 17 ครั้งแล้วครับ โดยที่ครั้งแรกเนี่ยพิมพ์ตั้งแต่ปี 2553 นะครับ ก็เรียกได้ว่า เกือบ 20 ครั้งนี่คือถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับวรรณกรรมเยาวชน เรื่องนี้ครับเป็น เรื่องราวครับของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าโมโม่ โมโม่เนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยครับว่าเธอเนี่ยมาจากไหน เธอครับอยู่ๆก็เข้ามาอยู่ในชุมชน โดยที่ อาศัยโรงละครโบราณเก่าๆที่ไม่ค่อยมีใครสนใจแล้วเนี่ยเป็นที่พักอาศัย เสื้อผ้าที่เธอใส่เนี่ยก็น่าจะเป็นชุดที่แบบเหมือนเก็บมาได้ครับเป็นเสื้อของผู้ชายตัวใหญ่ๆโคร่งๆ และส่วนใหญ่เธอก็จะไม่สวมรองเท้านะครับ ถึงถ้าเกิดเธอสวมเนี่ยก็จะเป็นในช่วงหน้าหนาวแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันก็สองข้างไม่เท่ากันนะครับ เธอเข้าไปอาศัยอยู่ที่ใต้ถุนของ เวทีละครในโรงละครเก่าๆแห่งนั้น ชุมชนที่เธอเข้าไปอยู่เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างจะยากจนนะครับ แต่คนเหล่านี้ก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อเห็นโมโม่มาครับมาอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีพ่อแม่แล้วก็ ดูจาก ลักษณะแล้วเนี่ยโมโม่ก็น่าจะอายุไม่ถึง10 ขวบนะครับ คนเหล่านี้ครับก็มาทั้งช่วยจัดที่พักอาศัยนะครับมีช่างปูนนะครับที่มาช่วย ซ่อมแซมโรงละครนะครับช่างไม้นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ มาแบ่งของกินเอามาให้ทุกวันเลยนะครับเพราะโมโม่เนี่ยอยู่คนเดียวก็ไม่สามารถทำอาหารเองได้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีรายได้อะไร ก็ยังชีพโดยการที่ คนในชุมชนเนี่ยเอาของมาให้มาแบ่งให้นะครับ โมโม่เนี่ยครับ ถ้าเรามองไปเนี่ยก็เหมือนเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ ไม่ได้มีสมบัติอะไรติดตัวเลยนะครับ สิ่งเดียวที่เธอเนี่ยมีอย่างเหลือเฟือก็คือ เวลานั่นเองครับเพราะว่า เธอไม่ต้องทำงานถูกไหมครับเธอไม่ต้องไปเรียนหนังสือแล้วเธอก็ไม่ต้องไปหาอาหารเองด้วยเพราะมีคนเอาอาหารมาให้นะครับ นั่นเองครับทำให้โมโม่เนี่ย มีเวลาว่างมากมายเลย ที่จะนั่งคุยนั่งฟังใครต่อใคร ได้นานเท่าที่คู่สนทนาของเธอเนี่ยจะพอใจ จนเกิดเป็นประโยคติดปากในชุมชนเนี่ยว่า ไปหาโมโม่สิไปหาโมโม่สิ เวลาที่หลายๆคนเนี่ยมีเรื่องทุกข์ร้อนหรือว่าไม่รู้จะคุยกับใคร แต่นั่นเอง นะครับ ที่ผู้คนเนี่ยชอบมาหาโมโม่ครับ ไม่ใช่เพราะว่าเธอเนี่ยมีความเก่งกาจในการให้คำแนะนำ อะไรเลยนะครับ ความสามารถอย่างเดียวของโมโม่ก็คือการฟัง อย่างตั้งใจซึ่งฟังก็ดูเหมือนไม่ได้เป็นสิ่งที่พิสดารอะไรนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าเอ้าใครๆก็ฟังเป็นทั้งนั้นนี่นา แต่นั่นอาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้นะครับ มีคนจำนวนน้อยที่ฟังเป็นจริงๆ ความสามารถของโมโม่อันนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆหลายๆคน พอได้พูดคุยต่อหน้าโมโม่ ก็ได้ความคิดดีๆเนี่ยกลับไปแต่นั่นอีกครับก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าโมโม่เนี่ยพูดหรือถามอะไรเลย เธอแค่นั่งฟังเงียบๆด้วยความตั้งใจ แล้วก็ใส่ใจกับคู่สนทนาของเธอเนี่ยอย่าง 100% เลย คนส่วนใหญ่ครับเมื่อได้พูดสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาแล้วเนี่ยเหมือนเมื่อได้ระบายอะครับ ปัญหาหรือว่าเรื่องทุกข์ใจเนี่ย ก็กลับคิดแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยได้เองนะครับ หลายๆคนเลยนะครับก็กลับมามีกำลังใจ เพราะว่ารู้สึกว่าระหว่างที่คุยกับโมโม่เนี่ยโมโม่ให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับก็กลับมีกำลังใจกลับไป และเนี่ยครับ คือความสามารถในการฟังของโมโม่นะครับ นอกจากพวกผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อายุมากกว่าแล้วเนี่ยก็ยังมีเหล่าเด็กๆนะครับที่ชอบจะมาเล่นที่โรงละครโบราณแห่งนี้ ที่ที่มีโมโม่อยู่นะครับก็มักจะมีผู้คนเนี่ย แวะเวียนมากันไม่ขาดสายเลยตั้งแต่โมโม่เข้ามาอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับ ในจำนวนมิตรสหายมากมายของเธอเนี่ย มี2คนที่เป็นเพื่อนสนิท คนแรกครับมีชื่อว่า เบปโป้ เบปโป้เนี่ยเป็นคนกวาดถนน ตัวเขาเองเนี่ยเป็นชายแก่ที่มีอาชีพ กวาดถนนนะครับก็ฟังดูธรรมดามากเลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่เปปโป้เขาทำงานเนี่ยครับ ก็คือทำงานกวาดถนนเนี่ยครับ เขาจะกวาดอย่างช้าๆนะครับไม่ได้รีบร้อนอะไรแต่ว่า สม่ำเสมอเป็นจังหวะนะครับ ซ้ายทีขวาทีนะครับแล้วก็มีจังหวะที่หยุดครับ เปปโป้เนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยนะครับ บางครั้งเนี่ยก็จะนั่งอยู่เงียบๆนะครับบางทีไปเจอโมโม่เนี่ยก็นั่ง กันอยู่2คนแล้วก็นั่งเงียบกันทั้งคู่เลยนะครับพักใหญ่ๆเลยราวกับว่าเปปโป้เนี่ย กำลังใช้ความคิดอยู่โดยที่โมโม่เนี่ยครับแน่นอนก็ไม่ได้ไปขัดจังหวะอะไร นั่งรอฟังเปปโป้อย่างตั้งใจนะฮะ ซึ่งนิสัยของเปปโป้เนี่ยครับ ก็แตกต่างจากเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของโมโม่อย่างเรียกได้ว่าราวฟ้ากับดินเลย เขาเป็นเด็กหนุ่ม หน้าตาดีนะครับชอบพูดคุยนะครับแล้วก็มีวาทศิลป์ที่ดี เขามีชื่อจริงว่า จีโรลาโม แต่ว่าทุกคนเรียกเขาด้วยชื่อเล่นว่าจีจี้ครับ หลายๆคนเลยเรียกเขาว่าจีจี้มัคคุเทศก์เพราะเขาเนี่ย มีนิสัยชอบที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวที่หลงเข้ามา ในชุมชนแห่งนี้ฟังนะครับ โดยที่เรื่องที่เขาเล่าเนี่ยล้วนเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเอง นะครับก็คืออาจจะแบบไม่ได้เป็นเรื่องจริงหรอกเขาก็แต่งเป็นเหมือนนิยายเป็น ประวัติศาสตร์นิยายปรัมปราอะไรขึ้นมาเองนะครับจีจี้เนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่า ใครจะไปรู้ว่าหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ย ไม่ได้ถูกแต่งขึ้นมาเหมือนกัน นั่นก็เพียงเพราะว่า ไม่มีคนที่รู้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยเหลืออยู่แล้ว อะไรจริงอะไรไม่จริง มีใครรู้บ้าง ว่าอะไรเกิดขึ้นที่นี่ เมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว บางทีเรื่องที่เขาเล่าขึ้นมาเองมั่วๆเนี่ย ก็อาจจะมีบางเรื่องที่เป็นเรื่องจริงก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น จีจี้กับมุมมองนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวของผู้เขียน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับเมืองทั้งเมืองเนี่ย ก็เริ่มเปลี่ยนไป คุณฟูซี่ที่เป็นช่างตัดผมธรรมดาธรรมดานะครับใช้ชีวิตอย่างพอมีพอกินนะครับรายได้ก็พออยู่ได้ เขามีร้านตัดผมเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกมืออยู่คนหนึ่ง เขาก็รู้สึกพอใจในงานที่เขาเนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ วันๆเนี่ยเขาก็ตัดผมแล้วก็ได้มีโอกาสคุยเรื่องสัพเพเหระกับลูกค้านะครับ ในวันนั้นเอง มีรถเก๋งมาจอดที่หน้าร้านแล้วก็มีผู้ชายสีเทาเดินลงมาจากรถและเข้ามานั่งในร้าน ผู้ชายสีเทาคนนั้นวางกระเป๋าสีเทา บนโต๊ะหน้ากระจกที่ตัดผม แล้วก็นั่งลงพร้อมกับเปิดสมุดบันทึกพลางหยิบซิก้าขึ้นมาสูบไปเรื่อยๆผู้ชายคนนี้เป็นคนหัวล้าน ฟูซี่ ก็จ้องมองอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงมานั่งในร้านตัดผมของเขาทำไม จังหวะนั้นเองผู้ชายสีเทาคนนั้นก็หันมาพูดกับ ฟูซี่ว่า ตัวผมมาจากธนาคารออมเวลา หลังจากนั้นเขาก็เริ่มพูดถึงเรื่องของการใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองของฟูซี่ ราวกับว่าตัวเขาเนี่ย รู้เหตุการณ์รู้ความเคลื่อนไหวของฟูซี่ในทุกๆอย่างทุกๆนาทีเลย เขาพูดต่อว่า ฟูซี่เนี่ยใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองไม่ว่าจะเป็นการพูดจาไร้สาระ การตัดผมที่ใช้เวลานานเกินไป และเขาก็เริ่มคำนวณ เวลาที่สิ้นเปลืองเนี่ยให้ฟูซี่ฟัง หลังจากที่เขาคำนวณเวลาต่างๆให้ฟูซี่ฟังว่าฟูซี่เนี่ย ใช้เวลาเปลืองไปขนาดไหนแล้วนะครับ ฟูซี่ก็ตกใจมากนะครับ ว่าการดูหนังของเขานะครับการพบเจอเพื่อนฝูงของเขาในทุกๆวันการนั่งอ่านหนังสือ รวมไปถึงการคุยกับคุณคาเรีย ผู้หญิงที่ต้องนั่งอยู่บนรถเข็นเนื่องจากขาพิการทั้งสองข้าง ที่ฟูซี่เนี่ยจะไปพบกับเธอวันละครึ่งชั่วโมงทุกวัน มันเป็นการ สิ้นเปลืองเวลา การใช้เวลาโดยที่ ไม่ได้รายได้อะไรกลับมาเลย เมื่อการพูดคุยระหว่างฟูซี่กับ ชายสีเทาคนนั้นเนี่ยจบลง ฟูซี่ก็เหมือนกับคิดอะไรได้ เขาต้องประหยัดเวลาแล้ว แล้วทุกอย่างในร้านก็เปลี่ยนไป ไม่มีการพูดคุยเล่น เหมือนเดิม การตัดผมก็เสร็จเร็วกว่าเดิม ฟูซี่เริ่มประหยัดเวลามากขึ้นมากขึ้น เหมือนกับผู้คนในเมือง ที่เริ่มเปลี่ยนไป ดูเร่งรีบในการทำงานมากกว่าแต่ก่อน ทุกคน เริ่มประหยัดเวลากันเพื่ออนาคต ทุกคนมีรายได้มากขึ้น แต่หน้าตากลับอมทุกข์อยู่แทบจะตลอดเวลาเลย และหลังจากนั้นเองก็แทบไม่มีใครเลยที่จะไปหาโมโม่เพื่อพูดคุยเล่น เหมือนเดิมอีก การทำงานด้วยความรักในอาชีพนั้น มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ต้องทำงานให้มากที่สุดในเวลาที่น้อยที่สุด เวลาเป็นสิ่งมีค่า อย่าปล่อยให้มันเสียไป เมืองเปลี่ยนไปหลังจากที่ผู้ชายสีเทาเข้ามา บ้านเรือนต่างๆถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็สร้างใหม่ในรูปแบบเดียวกัน ไม่มีความสวยงามไม่มีความแตกต่าง สิ่งเหล่านี้ทำไปเพื่อประหยัดทั้งเงินแล้วก็เวลา ทุกคนประหยัดเวลากัน จนลืมคิดไปว่า ยิ่งประหยัดเวลามากเท่าไหร่ มันกลับยิ่งมีน้อยลงเท่านั้น วันหนึ่ง ผู้ชายสีเทาก็มาหาโมโม่พร้อมกับตุ๊กตาหนึ่งตัวเพื่อที่จะเอามาให้โมโม่เล่น โมโม่เนี่ยถึงแม้จะได้ของเล่นมา ถึงแม้ของเล่นนั้นจะราคาแพง แต่โมโม่กลับรู้สึกว่าการเล่นของเล่นเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยมันไม่สนุกเลย ไม่เหมือนกับการ ใช้เวลากับเพื่อนๆของเธอเลย บรรดาเด็กๆเมื่อพ่อแม่ต้องทำงานมากยิ่งขึ้นแม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่มีเวลา จึงซื้อของเล่นมาให้ลูกแทน ของเล่นเหล่านี้แม้ว่าจะมีราคาแพง แต่มันกลับทำให้เด็กๆเหล่านั้น ขาดจินตนาการ มันไม่ใช่ของเล่นที่จะให้เด็กเนี่ยเล่นได้ตามใจ ครับเขาก็ยกตัวอย่างแบบเหมือนเป็นพวก รถวิทยุบังคับนะครับก็คือจะวิ่งได้แค่วิ่งหน้าถอยหลังอะไรพวกนี้เป็นของเล่นที่แบบ ไม่ได้มีจินตนาการอะไรเลยนะครับของเล่นที่มีจินตนาการก็คืออาจจะเป็นพวกแบบ เหมือนเวลาเราไปเล่นก่อกองทรายอะครับหรือว่าเราไปเล่นที่ชนบทแล้ว หยิบกิ่งไม้แล้วมาจินตนาการทำเป็นโน่นเป็นนี่แต่ว่า ของเล่นราคาแพงเนี่ยมันเหมือนจะชี้นำวิธีการเล่นเนี่ย มาอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายครับผู้ชายสีเทาเนี่ยหลังจากที่เจอโมโม่เนี่ยครับเอาของเล่นมาให้แล้ว พยายามจะพูดถึงการประหยัดเวลาเพื่อให้ได้มาซึ่ง รายได้ที่ดีขึ้นอะไรพวกนี้ครับ แต่แล้วเขาก็ทำให้โมโม่เนี่ยประหยัดเวลาไม่ได้ครับเพราะว่า โมโม่ก็ไม่รู้ว่าจะประหยัดเวลาเหล่านั้นไปทำไม เวลาเป็นสิ่งเดียวที่โมโม่เนี่ยมีอยู่อย่างเหลือเฟือ เธอไม่เห็นจำเป็นต้องประหยัดเวลาเพื่อที่จะได้อะไรกลับมาเลยนะครับ ผู้ชายสีเทาคนนั้นก็เลยตกใจมากเพราะว่า ไม่เคยเจอคนที่เป็นแบบนี้ครับแล้วก็หนีไป เรื่องราวหลังจากนี้ครับในครึ่งเล่มหลังเนี่ย ก็จะเป็นการที่โมโม่เนี่ยจะต้องพยายามต่อสู้กับ กลุ่มผู้ชายสีเทา เพื่อให้เมืองเนี่ยกลับมาเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะต้องสูญเสียเพื่อนไปทีละคนทีละคน ไม่เว้นแม้กระทั่งจีจี้แล้วก็เบปโป้นะครับ นั่นก็เพราะว่ากลุ่มผู้ชายสีเทาเนี่ยวางแผนเอาไว้เพื่อจะโดดเดี่ยวเธอจากเพื่อนๆเพราะว่า เขาทำให้เธอประหยัดเวลาไม่ได้ แต่ว่าเขาพรากเพื่อนๆที่จะมาใช้เวลาที่มีความสุขร่วมกับเธอเนี่ยได้ ตอนจบจะเป็นยังไงนะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยลองไปหาเล่มนี้มาอ่านกันดูนะครับดีมากๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากอ่านจบเนี่ย เล่มนี้มันราวกับว่าเป็นหนังสือที่มาก่อนกาลมากๆเลยนะครับ เป็นการที่ผู้เขียนเนี่ยเขาเปรียบเทียบโลกในยุค ผมไม่แน่ใจว่าในยุคของเขาหรือว่าเขามองมาในอนาคตนะครับ ได้อย่างแบบเจ็บแสบเลยทีเดียว เราทุกคนในปัจจุบันเนี่ย พยายามจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับพยายามที่จะประหยัดเวลานะครับ ทำอะไรให้เร็วขึ้น หลายๆครอบครัวเนี่ยก็ทำงานมากขึ้น เพื่อให้ได้เงินมากขึ้นแต่กลับไม่มีเวลาให้กับลูก แล้วก็ซื้อของเล่นที่ขาดจินตนาการให้กับลูก เหมือนกับในหนังสือเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ในโลกของเราเนี่ย ไม่ได้มีผู้ชายสีเทาคนนั้นเท่านั้นเองนะครับผู้เขียนเนี่ยเขาคงอาจจะตั้งใจเปรียบเทียบนะครับ ให้ผู้ชายสีเทาเนี่ยถือกระเป๋าธุรกิจนะครับเหมือนเป็นนักธุรกิจที่แบบมาดึงเวลาของเราไปนะฮะ ลองหันกลับมาดูโมโม่ครับ โมโม่ผู้ที่ไม่มีสมบัติอะไรในครอบครองเลย แต่ว่าร่ำรวยเวลาและมิตรภาพ และเธอเนี่ยมีความตั้งใจในการฟังซึ่ง ถ้าอ่านจากในหนังสือเนี่ยครับมันก็สรุป น่าจะอนุมานได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของการที่อยู่กับปัจจุบันกาลนะครับ อยู่กับปัจจุบันให้ 100% นะครับ อันนี้ก็มาก่อนกาลเหมือนกันนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยบางทีเรา มัวแต่เล่นโทรศัพท์มือถือจนแบบไม่ได้อยู่ใน ช่วงเวลาปัจจุบันจริงๆนะครับหรือบางทีเราก็คิดกังวลแต่ในเรื่องอนาคตนะครับ หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะครับคุณอาจจะพบว่า นี่อาจจะเป็นโลกนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่โลกนี้โลกในปัจจุบันของเราเนี่ย กำลังขาดหายไปมากๆก็ได้ครับซึ่งมันไม่ใช่การ ประหยัดเวลานะครับ สุดท้ายก่อนจะจบ EP นี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ